อะจ้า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  เป็นรุ่นท็อปของ SV เลย และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะเขาออกศูนย์มานะคะ มือเดียวเช็คศูนย์ตลอดไมล์เอี่ยม แล้วดูเลขไมล์80,000 คือไมล์แท้พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็มี paddle shift ให้ด้วย ส่วนกระจกนะคะ ซ้ายขวานะคะ ก็เป็นระบบปรับไฟฟ้าอัตโนมัติค่ะ 349,000 บาท แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าให้คุณผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ แค่คุณมีฐานเงินเดือนนะคะที่ 15,000 บาทเท่านั้น เป็นไงคะอุ้ยสบายเนาะ สบายมากๆ แต่จะบอกว่าใหม่ๆแบบนี้ ไมล์น้อยแบบนี้ มีแค่คันเดียว มีแค่คันเดียว เพราะฉะนั้นต้องรีบเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับ MC ตุกตุนสุดซ่า อย่าหมั่นไส้นะ เพราะว่าลีลาเยอะอะค่ะ <laughs> อ่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่นี่ค่ะ โชว์รูม Wachirayont ศูนย์รวมรถยนต์มือสองนะคะ ที่มีรถเยอะมากๆ 200 กว่าคันค่ะ การันตีด้วยคุณภาพที่ขายมานานนะคะกว่า 20 ปีนะคะ อยู่บนถนนหลักสี่แจ้งวัฒนะค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมรถด้านหลังแอบให้ดูนิดนึงอะจ้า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  อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ Wachirayont Channel ของเราหน่อย เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ ถ้ากดกันแล้วไปดูรีวิวรถกันเลยค่ะ Come on จ้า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  ทุกคนค่ะจะบอกว่าเครื่องนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปของ SV เลย และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะเขาออกศูนย์มานะคะ มือเดียวเช็คศูนย์ตลอดไมล์เอี่ยม แล้วดูเลขไมล์ 80,000 คือไมล์แท้ทุกคนค่ะ อันนี้คือถ้าเกิดคุณได้ไปเนี่ยเหมือนคุณแบบ ได้ของใหม่เลยอะเอาจริง และพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นะคะ แล้วก็มี paddle shift ให้ด้วย ส่วนกระจกนะคะ ซ้ายขวานะคะ ก็เป็นระบบปรับไฟฟ้าอัตโนมัติค่ะ นี่นะคะเป็นกระจกไฟฟ้า ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วก็พับได้ค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเอาใจคนที่แบบขับไปฟังเพลงชิลๆได้หมดค่ะ FM AM เสียบ USB AUX นะคะแอร์นี่คือแบบโอ้โหดูผมดิฉันสิคะ โอ้ยเย็นชื่นใจนะคะ เกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ Auto ด้านหน้านะคะ ก็สามารถวางของวางแก้วน้ำได้นะคะ ตรงนี้เปิดได้นะคะ ใส่ของได้ค่ะ และเบาะค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ นุ่มนะคะ เบาะผ้านุ่มกำมะหยี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ปึ้งเก็บของได้เช่นกันนะคะ ก็เป็นรถที่ขับแล้วแบบ ขับไปไหนก็คือสะดวกนะคะ และระบบ safety ของเขานะคะ ก็แน่นเหมือนกันนะคะ มีระบบเบรก ABS นะคะ แล้วก็ Airbag คู่หน้า ขับไปปลอดภัยอุ่นใจหายห่วงค่ะ และตอนนี้นะคะก็พามาดูนะคะสำหรับที่นั่งด้านหลังนะคะก็คือตรงนี้นะคะก็มีที่วางแก้วเนาะและตรงนี้นะคะก็กดลงมาได้ปั้งนี่ค่ะวางแขนก็ได้ แก้เมื่อยหรือจะวาง Coffee or Tea นะคะ ตรงนี้ก็ได้จิบไป นั่งไปแบบคุณนายแล้วมีคนขับรถอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ รุ่นท็อปขนาดนี้ไมล์น้อยขนาดนี้ใหม่ออกศูนย์ขนาดนี้ราคาค่ะ 349,000 บาท แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าให้คุณผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ แค่คุณมีฐานเงินเดือนนะคะที่ 15,000 บาทเท่านั้น เป็นไงคะอุ๊ยสบายเนาะ สบายมากๆ แต่จะบอกว่าใหม่ๆแบบนี้ ไมล์น้อยแบบนี้ มีแค่คันเดียว มีแค่คันเดียว เพราะฉะนั้นต้องรีบเลยค่ะ รีบมาที่โชว์รูม Wachirayont นะคะ รออยู่ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ 9 โมงถึง 1 ทุ่ม หรือติดต่อสอบถามนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะ ได้เลยที่นี่ค่ะจ้าแดมโทรมาก็ได้นะคะ call center บอกเลยเสียงหวานและสวยมากที่เบอร์นี้ค่ะ กริ๊ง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 ก่อนจากกันนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ Wachirayont Channel ครั้งหน้ากลับมาเจอกับตุ๊กตูนใหม่ครั้งนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย